พี่น้องครับ อ่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งบักพร้าวน้ำหอมนะครับบักพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ อ่าอยู่โคกหนองนานะครับ พอดีนะครับช่วงนี้บักพร้าวน้ำหอมที่เฮาปลูกไว้นะครับ ก็จะ เจอปัญหาเกี่ยวกับอ่าเพลี้ยหรือด้วงนะครับเริ่มเข้ามา ทำการแทะกินนะครับ ก็เลยใช้วิธีการคือ อ่าฉีด ฉีด น้ำยากัน กันเพลี้ยกันหนอนพวกนี้แหละครับ เอาผสมพวกน้ำหมักที่ใส่ไล่แมลงนะครับผสมกับน้ำส้มควันไม้นะครับ ฉีดไปรอบๆบริเวณต้นของต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่แหละครับมะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้แล้วประมาณเกือบปีแล้วครับตอนนี้บางต้นก็ใหญ่เติบแล้วบางต้นก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับเพราะว่าระบบน้ำเขาเพิ่งเทสแล้วนะครับนี่ ถือว่างามพอเบิ่งอยู่นะครับ ก็ต้องรอเบิ่งตอนที่มันใหญ่นะครับตอนที่มันสูงให้ผลหมดแล้วครับมันจึงสิงามนะครับแต่ตอนนี้มันก็ได้เคียงแอวนะครับนี่ ผมก็ทำหน้าที่คือดูแลมันไปนะครับดูแลมันไป ตามสภาพก่อนครับตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้ อ่าหนอนด้วงมันกำลังสิลงแน่จังน้อยครับ มาเห็นก็เลยต้องใส่วิธีการ ดูแลมันบ่ให้มันเข้ามาใกล้นะครับนี่ น้ำหมักไล่แมลงก็ ส่วนมากก็สิเฮ็ดเองนี่แหละครับเพราะว่า มันเฮ็ดบ่ยากปานใดนะครับ ถือว่าช่วงนี้อากาศก็เย็นๆน้ำแน่นะครับอากาศก็เย็นๆ พอดีนะครับพอดี ช่วงปีใหม่นะครับผู้ใดสิมาเข้าดาวนะครับผู้ใดสิมาเข้าดาวอยู่โคกหนองนา อ่าเชิญนะครับได้เลยได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนี่ถือว่าเป็นตาเบิ่งแฮงนะครับเพราะว่าเฮาติด ไฟโซลาร์เซลล์นะครับทุกจุดของบริเวณโคกหนองนานะครับ เวลามันตกกลางคืนมามันสิแจ้งตลอดนะครับ ถือว่าอันเป็นตาพักผ่อนนะครับเป็นตาพักผ่อนอยู่นะครับ แต่รอผลกับพุ่นแล้วครับพวก ไม้ผลที่เฮาปลูกไว้หลายๆนะครับ มันเจริญเติบโตพุ่นแล้วครับ มันจังสิพอเบิ่งว่างามนะครับนี่ ตอนนี้มันก็กำลังแค่ แค่พอเบิ่งซื่อๆนะครับนี่ กับหลายหลายชนิดนะครับหลายพันธุ์อยู่ครับที่ปลูกไว้นะครับบ่แม่นแต่บักพร้าวน้ำหอมนะครับ คิดถึงหม่องใดที่พอปลูกได้นะครับเฮาก็เอามาปลูกบ่ว่าจะเป็นอะโวคาโดนะครับหรือพวก ไม้ผลต่างๆนะครับ พวกลำไยนี่จังซี่นะครับบักขามนะครับพอปลูกพอพออัน พอไว้กินนำแน่นะครับ เหลือกินเฮาก็พอได้จำหน่ายไปนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงอากาศแบบนี้นะครับ พวกแมลงนะครับพวกเพลี้ยมันสิเข้ามานะครับเข้ามา